สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านมะนาวหวานทะเลน้ำจืดนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เต็ม 100% นะครับผม มีเรือนะครับให้เช่ามีแพให้เช่านะครับผม เรือพาเที่ยวนะครับที่บ้านมะนาวหวาน ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักครับชมทัศนียภาพ สวยๆนะครับ ภูเขาท้องฟ้าสายน้ำ แห่งทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสัก ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาติดตามรับชมนะครับจ๊ะเอ๋สุรชัย นะครับ วันนี้ก็มาซื้อปลานะครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ น้ำเต็มตลิ่งนะครับเดือนหน้าก็จะลอยกระทงแล้วนะครับท่านผู้ชม มีลอยกระทงที่นี่นะครับจัดลอยกระทงนะครับ เพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง ผมชอบต้นไม้ต้นนี้มาก <laughs> ดูสวยดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้จ๊ะเอ๋ สุรชัย โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ